สวัสดีครับผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงสัญญาณที่ดีกับการที่ต่างชาติเริ่มเข้าซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยจะเป็นยังไงนั้นนะครับไปชมกันในคลิปเลยครับแกรบสวัสดีค่ะอยากฟังสปอยหนังภาษาอีสานมวนๆเชิญช่องหนีได้เลยค่ะช่องเทียงหน้าหน่อยสตูดิโอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เนนะจ้า สวัสดีเ,เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับดับชนีตลาดหุ้นไทยก็ขึ้นไปปิดที่1636.56จุดนะครับซึ่งก็ถือว่าตอนนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยของเราก็ทะลุตรงบริเวณ1,600จุดแล้วก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าตรงบริเวณนี้เนี่ยเขาจะสามารถยืนเหนือได้หรือเปล่านะครับตรงบริเวณ1,600จุดเนี่ย ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของในเรื่องของฟันโฟที่เข้ามานะครับในเดือนมิถุนายน2 5 6 4นะในช่วงเกือบครึ่งเดือนของเดือนมิถุนายนนะครับนตอนนี้เราก็จะเห็นว่าต่างชาติเนี่ยก็อยู่ฝั่งซื้อสุดทินะครับโดยในปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่11มิถุนายนนะครับต่างชาติก็ซื้อสุดทิทั้งสิ้นอยู่ที่7,447.39ล้านบาทนะครับ ลองลงมาก็จะเป็นในส่วนของโบรกเกอร์นะซื้อสุทธิอยู่ที่479.28ล้านบาท แล้วก็ฝั่งที่เป็นฝั่งขายนะครับก็คือสถาบันภายในประเทศแล้วก็นักลงทุนรายย่อยภายในประเทศนะครับซึ่งคนที่ขายเยอะที่สุดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับในช่วงครึ่งเดือนนี้ก็จะเป็นในส่วนของนักลงทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับหรือว่ารายย่อยซึ่งก็ขายสุดที่ทั้งสิ้นออกมาอยู่ที่6,99.48ล้านบาท ลองลงมาก็จะเป็นในส่วนของน้งทุนสถาบันนะครับโดยขายสุทธิออกมาทั้งสิ้นอยู่ที่1,827.18ล้านบาท อย่างไรก็ดีนะครับโดยภาพรวมแล้วในปีนี้นะครับตั้งแต่วันที่1มกราคมยาวมาจนถึงวันที่11มิถุนายน2 5 6 4ฝั่งที่เป็นฝั่งซื้อนะครับก็ยังคงเป็นน้องทุนทั่วไปภายประเทศนะครับหรือว่ารายย่อยนะซึ่งก็ซื้อสุดทีทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่94,580.65ล้านบาทนะครับ ลองลองมาก็จะเป็นในส่วนของโบรกเกอร์นะครับซึ่งซื้อสุดทีิทั้งสิ้นอยู่ที่2,649.66ล้านบาท และฝั่งที่เป็นฝั่งขายนะครับก็คือน่องทุนสถาบันภายในประเทศแล้วก็น่องทุนต่างชาติเช่นเคยนะครับโดยคนที่ขายเยอะที่สุดก็คือนั่ลงทุนต่างชาตินะครับโดยขายสุดที่อยู่ที่ทั้งสิ้น58,766.76ล้านบาทนะครับลงลงมาก็ในส่วนของน่องทุนสถาบันนะขายสุดที่ออกมาทั้งสิ้นอยู่ที่38,463.55ล้านบาท เราจะเห็นว่ายอดการซื้อขายสะสมนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมยาวไปถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยก็มีปริมาณที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับอย่างต่างชาติเนี่ยก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราดูของเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ยยาวไปหาเดือนมกราคมนะครับเราจะเห็นว่ายอดขายสะสมของเขาเนี่ยจะอยู่ที่66,214.15ล้านบาท ในขณะที่นั่งทุนลายย่อยนะครับของเมื่อเดือนที่แล้วสะสมไปจนถึงเดือนมกราคมเนี่ยเขามียอดซื้อสะสมอยู่ที่1680.13ล้านบาท ก็คือในเดือนมิถุนายนนะครับแค่ประมาณเกือบครึ่งเดือนเนี่ยเราก็เห็นแล้วนะครับว่ายอดซื้อสะสมของนักทุนรายย่อยก็เริ่มลดลงนะครับ <S 1> <S 1> ก็แสดงเห็นว่าตอนนี้นักทุนรายย่อยก็เริ่มที่จะมาขายบ้างแล้วในขณะที่นักทุนต่างชาตินะครับก็เริ่มที่จะเปลี่ยนจากขายมาเป็นซื้อน,นั่นเองในขณะที่นักทุนสถาบันภายในประเทศนะครับเราก็เห็นว่า,าการขายของนักทุนสถาบันเนี่ยเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่า เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยสะสมไปหาเดือนมกราคมนะครับนั่งทุนสถาบันเนี่ยก็ขายสุทธิออกมาอยู่ที่36,636.36ล้านบาท แต่ว่าพอมาถึงเดือนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น38 0 0 0เลยนะครับก็ถือว่าเขามีการขายที่เพิ่มมากขึ้นนะส่วนของโบรกเกอร์นะครับก็เริ่มซื้อเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าของเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยคิดไปหาเดือนมกราคมนะครับเขาซื้อสะสมอยู่ที่2,170.39ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้าง พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพอมาในเดือนมิถุนายนเนี่ยคิดกับไปหาเดือนมกราคมนะครับก็มียอดซื้อสะสมอยู่ที่2649.6 6ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเขาก็เล่นตามต่างชาตินั่นแหละต่างชาติเปลี่ยนมาซื้อนะครับโบเกอร์ก็ไปทางต่างชาติอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นนะครับณตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าต่างชาติเนี่ยก็เริ่มเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยแล้ว เข้าใจว่าเริ่มซื้อเข้ามาได้ประมาณเมื่อทิ์ที่ผ่านมานี่เองเนาะก็ซื้อมาโดยตลอดเลยมีขายอยู่แค่วันเดียวเท่านั้นมั้งถ้าผมจําไม่ผิดนะครับนอกนั้นก็ซื้อมาโดยตลอดเลยเนาะซื้อวันละประมาณพันสองพันล้านกว่าบาทเลยนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะมันก็จะเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการปรับตัวขึ้นไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นมายืนเหนือตรงบริเวณ1,600จุดได้แล้วนะครับเป้าหมายต่อไปเนี่ยก็น่าจะอยู่ตร งบริเวณประมาณสัก1650จุดนะครับแล้วก็เป้าหมายใหญ่ๆเลยก็น่าจะเป็นตรงบริเวณ1,700จุดนะครับก็ไม่รู้ว่าจะสามารถขึ้นไปทดสอบตรงบริเวณ1,700จุดได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะทะลุขึ้นไปเลยหรือว่าจะไปไม่ถึงนะครับซึ่งเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงนะ แต่ว่าณตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าการที่ต่างชาติเข้ามาซื้อเนี่ยแน่นอนครับมันมีโอกาสที่จะนําพาให้ตลาดหุ้นไทยของเราหรือว่านําพาให้หุ้นในประเทศไทยของเราเนี่ยครับพวกหุ้นในเซ็ต50หรือว่าเซ็ต100หรือหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับประกอบกับหลายๆอย่างนะในเรื่องของวัคซีนด้วยนะครับที่เข้ามาเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยบวกนะครับที่มีผลทาให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัว ขึ้นไปได้นะครับเพราะว่าหลายหลายคนก็เริ่มโล่งใจแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าราคาของหุ้นหลายๆบริษัทเนี่ยก็โดนกดมาโดยตลอดนะครับในช่วงที่โควิดมันกําลังระบาดนะจนบางหุ้นบางบริษัทนะครับราคาแทบที่จะไม่ไปไหนเลยบางบริษัทเนี่ยราคาลงเอาลงเอาตลอดนะครับจนคิดว่าบริษัทเนี่ยน่าจะเจ๊งไปแล้วแต่จริงๆแล้วนะครับต้องบอกนี้ก่อนว่าถ้าเป็นบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยพื้นฐานของบริษัทเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่มันมาโดน กดในเรื่องของโควิดนะครับหรือว่าบางบริษัทเนี่ยรายได้ของเขามันค่อนข้างจะอิงในเรื่องของโควิดนะถ้าเกิดว่าโควิดหายไปเนี่ย คือยอดขายของเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นหุ้นในกลุ่มสายการบินหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับราคาของหุ้นในกลุ่มเหล่านี้ก็โดนกดมาโดยตลอดเลยหลังจากนี้ไปนะครับหลังจากที่ข่าวดีๆนะครับเกี่ยวกับวัคซีนโควิด1นอะไรประมาณนี้นะครับเริ่มเข้ามาเริ่มครอบคลุมนะก็น่าจะมีผลทําให้ราคาของหุ้นในกลุ่มเหล่านี้นะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็สะท้อนมาที่นักทุนต่างชาตินะครับที่เริ่มไว้ใจแล้วก็เชื่อมั่นในตลาดหุ้นไทยของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยของเรานั่นเองนะครับซึ่งอันนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างไรก็ดีนะครับเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะว่า ด้านนีตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับภาพรวมของสภาพเศรษฐกิจไทยของเราจะเป็นยังไงต่อไปนะเราอาจจะได้เห็น1,800จุดภายในปีนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งตอนนี้เราแค่ประมาณสัก1650จุดให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับมาอัปเดตในส่วนของฟันโฟที่เกิดขึ้นนะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อ่า กำลังสนใจในการลงทุนนะครับหรือว่าเ,เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะสำหรับเ,เพื่อนๆที่อยากจะเข้าไปดูฟันโฟด้วยตัวเองนะครับก็ง่ายๆเลยนะเข้าไปในเว็บไซต์ set.or.ts นะครับมันก็จะอยู่ตรงหน้าเว็บไซต์เลยนะก็จะมะีสรุปยอดการซื้อขายในแต่ละวันนะครับเรากดไปที่มอนะมันก็จะให้ดูโดยสรุปนะครับแต่ถ้าใครอยากจะดูแบบ ยืดหยุ่นหน่อยนะครับมันก็จะมีแอปที่น่าสนใจอยู่2แอปที่ผมดูนะครับก็จะมีของ Stockradar แล้วก็จะมีในส่วนของ EFIN Mobile นะครับสแอปนี้น่าสนใจมากๆเลยนะในการดูฟันโฟนะครับก็ลองไปใช้บริการดูละกันนะสแอปนี้ใช้ฟรีนะครับแล้วก็เว็บเซตก r อ t เนี่ยก็ดูฟรีเช่นกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเป็นเพื่อนใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับแล้วก็เป็นเพื่อนไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ